สวัสดีฮะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึง Pokémon Ex ที่เป็นธาตุเหล็กแล้วก็ธาตุมังกรนั่นเอง จริงๆสาเหตุที่เอามารวมกันเพราะว่า Pokémon Ex ของธาตุเหล็กอะมีห้าตัวแล้วก็มังกรมีตัวเดียวก็จ้อยล่อยไม่มีเพื่อนเลยก็เอามารวมกับเพื่อนๆนะฮะ เพราะว่ามันก็จะกลายเป็นหกตัวเนาะ โดยปกติ Ex ที่เราพูดไปในคลิปก่อนก็หกตัวนะฮะ วันนี้ก็เลยเอาจะมามัดรวมกันเลย โอเคฮะ เราจะมาพูดถึงธาตุเหล็กก่อนเนาะ แล้วก็ Pokémon ธาตุเหล็กคือเอาจริงๆว่าเพิ่งมามีตอนแพ็คเดียวก้าป้าที่เป็น Ex อ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมารู้จักกันว่า Pokémon แต่ละตัวคือเป็นยังไง แล้วก็ใช้เล่นกับตัวไหน แล้วก็มี ability อะไรบ้างนะฮะ Pokémon ธาตุเหล็กตัวแรกนะคะ ขอเริ่มต้นด้วยเจ้าพ่อแห่งเหล็กเลยนะ คือเดียวก้านั่นเองฮะ ในส่วนของเดียวก้าเขาเป็น Pokémon basic นั่นเองฮะ แล้วก็เดียวก้าจะมี เอช พี อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะ จริงๆน่าจะเท่ากับพอเกียเลยปะ <laughs> โอเคฮะ แล้วท่าโจมตีของเขามีสองท่านั่นเองนะฮะ ท่าแรกก็คือ Metallic Turbo Metallic Turbo ใช้สอง Energy ที่เป็นธาตุเหล็กนะฮะ แล้วตีไป สามสิบ แล้วมันจะมีความสามารถก็คือสามารถ take Energy ที่เป็น Energy เหล็กให้กับ Pokémon ที่อยู่บนเบนช์ของเราได้นะฮะ ถ้ามีหลายตัวก็สามารถเลือกใส่ได้สอง สอง Energy นะคะ แต่ถ้าไม่มี Pokémon เลยก็สวยไปนะฮะ เพราะว่ามันให้เยอะเหมือนกันนะ ตี สามสิบ เลยอะ เราก็ให้ Energy สอง Energy นะฮะ ต่อมาคือถ้า Heavy Impact นะฮะ ใช้จี้เหล็ก สอง จี้ แล้วก็จี้อะไรก็ได้ สอง จี้นะฮะ ถ้าโจมตีนี้โจมตี หนึ่งร้อย damage นั่นเองนะฮะ ในส่วนของเดียวก้า ถ้าเราเจอเนาะ ก็จะเจอกับมิว แล้วก็ลุงจมูกใช่ไหม <laughs> ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของเลควาซ่าจะเจอ เจอไหม แต่มันก็ไม่ค่อยเจอ แต่ก็เล่นได้นะฮะ ก็เห็นคนเอามาเล่นอยู่ ไม่รู้ว่าเขาเอามาลองเด็กตอนที่เลควาซ่าเขาเพิ่งได้ตอนการ์ด promo หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเนาะ หรือเขาตั้งใจเอามาเล่นจริงๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ โอเคฮะ ในส่วนของค่า retreat ของตัวนี้จะใช้ สอง Energy นะฮะ แล้วท่าที่เขาแพ้ทางก็คือ Pokémon ไฟนั่นเองนะฮะ เหล็กแพ้ไฟเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ โอเคฮะ มา มาดูตัวต่อไปกันเลยที่พูดถึงไปเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือลุงจมูก เจ้าโปโบพาสนั่นเองนะคะ ก็พัฒนามาจากโน้ตพาสนั่นเอง คือตัวเนี้ยเราจะเอามาเล่นกับเดียวกา แล้วก็จริงๆมันจะมี combo combo หนึ่งนะคะที่มากับอาดาแมนด้วยนั่นเอง เพราะว่าตัวอาดาแมนนะถ้าใช้ปุ๊บเขาจะลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามที่ตี Pokémon เหล็กไป ยี่สิบ นะฮะ ซึ่งโหดพอสมควรเลยถ้ามา combo กับเจ้าโปโบพาสตัวนี้นะฮะ ส่วนเจ้าโปโบพาสตัวนี้เป็น Pokémon ร่างสองนะ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ แล้วก็มีท่าโจมตีอยู่หนึ่งท่านะฮะ ก็คือ Defensive Unit นั่นเอง ใช้ Energy เหล็ก สอง จี้ แล้วก็จี้อะไรก็ได้ หนึ่ง จี้ รวมกันเป็น สาม จี้นะฮะ หลังจากตีแล้ว เราจะได้รับความสามารถพิเศษจากการตีครั้งนี้ก็คือว่าตาต่อไปที่เขาจะตีเราอ่ะจะลด damage เขาลงไป ยี่สิบ damage นะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้คู่กับอาดาแมนเราตีไปอ่ะเขาเราจะสามารถลด damage เขาได้ สี่สิบ damage เลย ก็ถือว่าลดไปเยอะเหมือนกันนะ บางตัวอาจจะ one hit เราได้ แต่พอเจอ combo นี้เข้าไปก็ไม่สามารถ one hit เราได้เลยนะฮะ ก็อาจจะต้องตีเราสองตานะฮะ อืม จริงๆแล้วอ่ะ ตัวเนี้ยมันก็ใช้ได้ การ์ด support ก็น่าจะใช้ได้กับตัวเดียวนะคะ ที่เป็นการ์ดของเขานะคะ อาจจะไม่ใช่ ไม่ใช้คำว่าการ์ดของเขาสิ เป็นการ์ดของ Pokémon เหล็กนั่นเองนะคะ ก็ตอนที่เขามาใหม่ๆ เจอบ่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ค่า retreat ตัวนี้จะอยู่ที่ สาม จี้นะคะ เท่ากับที่ใช้ตีเลย โอ้โห เหมือนกับว่าถ้าน้องได้ขึ้นไปอ่ะ ก็คือว่าต้องใช้น้องให้ตุยนะ เพราะว่าถอยไม่ได้ ค่าถอยเยอะเกินนะฮะ แล้วก็ธาตุที่น้องแพ้ทางก็จะเป็น Pokémon ไฟเหมือนเดิมนะฮะ อืม จริงๆแล้วแอบอยากได้ เอช พี ที่มันถึกกว่านี้เนาะ แต่ว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ถือว่าถึกเนาะสำหรับ Pokémon สองร่างนะฮะ โอเค ต่อมา ทินกระทอนนะคะ เจ้าค้อนมรณะนั่นเอง ทินกระทอนเป็น Pokémon สามร่างนะคะ ก็มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ เป็น Pokémon แห่งดวงและโชคชะตานิดนึง นิดนึงไหม นิดนึงแหละ อืม เพราะว่าเขายังมี damage ตั้งต้นอยู่นะฮะ โอเค ท่าโจมตีของทิงกระทอนก็จะมีหนึ่งท่านะคะ Terrific Thumping นั่นเอง ก็ใช้ สาม Energy เป็น Energy เหล็ก สอง แล้วก็ Energy อะไรก็ได้ หนึ่ง จี้นะคะ โจมตี แปดสิบ แล้วก็ให้เรา flip coin ก็คือทอยเหรียญนั่นแหละ ถ้าเราได้หัวเขาจะโจมตีบวกเพิ่มอีก แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นั่นเอง แต่ถ้าเราได้ก้อยก็จะโจมตีแค่เพียง แปดสิบ นะฮะ เจ้าดินกระทอนก็เห็นเล่นคู่กับเดียวก้านะฮะ จริงๆก็เอามาเจนจี้ให้กับทิงกระทอนแล้วเอาทิงกระทอนอะมาปิดงานเนาะ ในแพ็คของ Shining Rivalry ก็เจอกันเยอะเลย แล้วทิงกระทอนเป็น Pokémon สามล่างด้วยเนาะ ก็ เอช พี เยอะอาจจะไม่โดน one hit ง่ายๆนะคะ เอามาทั้งปิดเกมแล้วก็เอามาทั้งกัน one hit ได้ด้วยเลย ในส่วนของค่า retreat ตัวนี้จะใช้ Energy สอง Energy นะฮะ แล้วก็ธาตุแพ้ทางก็เป็นธาตุไฟเหมือนเดิมนะฮะ ต่อมาอ่ะพี่เทพของเราพี่สิงห์นะฮะ เจ้าโซกาเลโอนั่นเอง ถือว่าเป็น meta ที่ยังอยู่ในแพ็คก่อนยันแพ็คปัจจุบันนะฮะ แพ็คก่อนมาคู่กับนกเหล็กกับคาบิกอน แพ็คนี้มาคู่กับเจ้าชิโนตินะฮะ เห็ดเรียกพวก <laughs> เจ้าโซกาเลโอเป็น Pokémon สามล่างนะฮะ แล้วเขาอ่ะมี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ เขามี ability ชื่อว่า Rising Road นั่นเองนะฮะ เขาจะสามารถที่จะขึ้นมาที่ Active Zone โดยที่ไม่ต้องเสียจี้นะคะ ไม่ต้อง retreat ไม่ต้องอะไรเลย ก็คือว่าเราไม่ไม่ต้อง retreat ตัวที่อยู่บน Active Zone เขาจะซิ่งขึ้นมาด้วยตัวเขาเองเลยนั่นเองนะฮะ คือใช้ได้หนึ่งครั้งต่อ turn นะฮะ แล้วก็ท่าโจมตีของโซกาเลโอนะฮะ คือ Soul Breaker ใช้ Energy เหล็ก สอง Energy ตี หนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้โห แรงสุดๆ แรงแบบแรงจึ้งอะนะฮะ ก็ Pokémon ตัวนี้หลังจากที่ตีไปแล้ว เขาจะทำ damage กับตัวเอง สิบ damage นั่นเอง ตีตัวเองนั่นแหละ เหมือน เหมือนค่า recoil อะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเราเล่นใน Pokémon ปกติ ก็ถือว่าแรงมากๆนะคะ ใช้แค่เพียง สอง จี้เท่านั้น อืม แรงจริง แรงจัด Soul Breaker นะคะ อ่า ไม่ใช่แหละ ต่อมาในส่วนของการที่น้องจะเล่นคู่กับใครก็เหมือนกับที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้เลยนะคะ น้องจะเล่นคู่กับนกเหล็กนะคะ คาบิกอน แล้วก็ตอนนี้เป็นชิโนติที่เป็น meta อันดับหนึ่งในตอนนี้นะคะ เห็ดเรียกพวก <laughs> ในส่วนของค่า retreat น้องจะอยู่ที่ สอง Energy นะคะ แล้วก็ธาตุแพ้ทางเป็นธาตุไฟนะคะ แพ้พี่ดอนนั่นเอง จริงๆแล้วถ้าเล่น deck เนี้ย ถ้าเจอดอนก็แอบหนักใจนิดนึงนะคะ <laughs> เพราะมันโหดเกินตีร้อยห้าสิบ แบบสามารถ one hit เราได้เลยอะ อืม ต่อมาฮะ มาแพ็คใหม่แกะกล่องเลยนะฮะ Alolan Dugtrio นั่นเองนะฮะ Alolan Dugtrio เป็น Pokémon สองล่างนะฮะ มี เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นะฮะ แล้วก็ท่าโจมตีหนึ่งท่าเป็นสามสาวสะบัดบ๊อบนั่นเอง มีมีผมทองกันทั้งหมดเลยนะฮะ ส่วนท่าโจมตีใช้ Energy สอง Energy นะคะ เป็น Energy เหล็กหนึ่ง จี้ แล้วก็ Energy อะไรก็ได้หนึ่ง จี้ นะฮะ ส่วนท่าโจมตีชื่อว่า Triple Headbutt นั่นเองนะฮะ คือหลังจากที่พูดว่าทินกระทอนคือ Pokémon แห่งดวง เจ้า Alolan Dugtrio เป็นแห่งดวงมากกว่าอีก แห่งดวงมากกว่ายังไงฮะ เขาจะให้เราทอยสาม Energy นะฮะ ทอยขึ้นหัวได้กี่ครั้งเขาจะคูณกับ หกสิบ ดังนั้นถ้าได้หนึ่งเหรียญที่เป็นหัวก็จะตี หกสิบ สองเหรียญก็จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ สามเหรียญก็จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ แต่ถ้าทอยออกก้อยหมดก็ตีศูนย์นั่นเอง ไม่ได้ตีอะไรเลยนะฮะ เป็นเด็กแห่งดวงแล้วก็โชคชะตาของแท้เลย ก็คือมันถ้าใครที่ชอบเสี่ยงดวงอาจจะชอบเด็กนี้นะ สามสาวเนี่ย <laughs> สามสาวสะบัดบ๊อบนะฮะ ในส่วนของการเล่นคู่กับของเขาจะมากับเจ้าตุ่นเหล็กนะฮะ เอโรเด็กทิลนั่นเอง อืม เห็นมาบ่อยมากเลย คือเขามาคู่กับ เอโรเด็กทิลนะคะ เพราะเจ้า เอโรเด็กทิลอ่ะ ถ้าเราพัฒนาเป็นตุ่นอ่ะ ตุ่นเหล็กอ่ะ มันจะใช้หนึ่ง Energy ในการตี ห้าสิบ ซึ่งถือว่าแรงมากเลยนะคะ แล้วก็ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ มั้ง ถ้าจำไม่ผิด คือ ห้าสิบ อ่ะ ถ้าเกิดว่า Pokémon ที่เขา สมมติว่าเราเล่นเป็นคนที่สอง แล้วเขาวาง Pokémon ที่เป็น Pokémon basic เลือด ห้าสิบ อย่างเงี้ย เราก็สามารถ one hit ได้เลยนะคะ โหดเหมือนกัน ในส่วนของค่า retreat ของ Alolan Dugtrio ก็อยู่ที่ หนึ่ง จี นะคะ ธาตุที่น้องแพ้ทางก็เป็นธาตุไฟนั่นเองนะฮะ โอเคฮะ นี่คือทั้งหมดของ Pokémon อี เอ็กซ์ ธาตุเหล็กนะฮะ มีทั้งหมด ห้า ตัว แล้วก็พูดง่ายๆว่าถ้าเรียงลำดับ tier ตัว god สุดก็น่าจะเป็นโซกาเลโอนะฮะ แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆ เฮ้ย หรือว่าเขาทำมาให้มันไล่ความเก่งหรือเปล่า ใช่ไหม คือถูกต้องเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย คือถูกต้องเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอเคฮะ ในส่วนของ Pokémon เหล็กก็จะประมาณนี้ เราไปดู Pokémon มังกรกันต่อเลย ในส่วนของ Pokémon อี เอ็กซ์ ที่เป็นธาตุมังกรนะฮะ ตัวใหม่แกะกล่องเลยที่เพิ่งผ่านมานั่นเอง ซึ่งเขาเรียกว่าอะไร อีเวนท์ที่ผ่านมานั่นเองของ Ultra Beast นะคะ ก็คือเจ้า Ultra Necrozma อี เอ็กซ์ นั่นเอง เป็น Pokémon basic นะฮะ เลือดอยู่ที่ หนึ่งร้อย ห้าสิบ ก็ปกติปะเท่ากิราติน่าเลย แล้วก็เป็น Pokémon มังกรที่เป็น อี เอ็กซ์ ตัวแรกและตัวเดียวในขณะนี้นะคะ แล้วก็เป็น Pokémon มังกรที่มีท่าโจมตีสองท่านะคะ ตัวแรก คนไทยคนแรก <laughs> โอเคฮะ เรามาดูท่าโจมตีกันเลย ท่าโจมตีของน้องจะเป็น Proton Claw นะคะ ท่าแรกใช้จี้อะไรก็ได้ตีนะคะ จะทำ damage หกสิบ แล้วก็มาดูท่าที่สองกันที่เป็นจะเรียกว่า god หรือมีมดี เพราะว่าท่าเนี้ยเขาอะจะ dis การ์ดที่อยู่บน deck ห้าใบ ห้าใบที่อยู่บน top deck ของเราอะ เออ เขาจะ dis ทั้งเขาทั้งเรา ซึ่งมันทำให้เล่นยากทั้งคู่นะคะ จะพูดว่า god หรือมีมก็ไม่รู้สิ ถ้าเกิดว่าเราทิ้งถูกคีย์การ์ดเขามันก็ดีไปนะคะ แต่ถ้าเราทิ้งถูกคีย์การ์ดเราเราก็สวยไปนะคะ ในท่าโจมตีนี้ชื่อท่าโซเกรตนั่นเองฮะ ใช้ สี่ Energy เป็น Energy พลังจิต สอง จี้ แล้วก็ Energy เหล็ก สอง จี้ นั่นเอง คือ คือต้องมาคู่กันนะ คือเหล็กกับพลังจิตต้องมานะ ถ้ามาอันใดอันหนึ่งคือตีได้แค่ท่าบนเท่านั้นนะคะ จะทำ damage หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ dis top card ห้าใบทั้งสองคนเลยที่อยู่ใน deck นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็น god หรือเป็นมีม เคยเอาไปลองเล่นนะ แบบยังไม่ทันได้โม่อะ เขา เขากดยอมก่อนแล้ว เพราะรู้สึกว่าถ้าดิสไปอ่ะ มันก็ฝั่งเขาอ่ะจะ อ่ะ อาจจะทิ้งฮิวฝั่งเขา หรืออาจจะทิ้งคีย์การ์ดฝั่งเขา เขาอาจจะกลัวอย่างนั้นมากกว่านะคะ เคยไปลอง deck อยู่ในตอนนั้นเล่นกับเจ้ากิราติน่านั่นเองฮะ กิราติน่าพี่รักนะคะ คือเอากิราติน่ามายืนแท้งก่อน แล้วก็เจนจี้ แล้วก็ติดจี้ให้ไอ้เจ้าเนคอสมานะฮะ แล้วก็พอกิราติน่าตาย แล้วก็ใช้รูซามิเนะดึงจี้ขึ้นมานั่นเองฮะ คือลองเล่นแล้วรู้สึกมันป่วนดีนะฮะ บางคนเรายังไม่ทันได้โม่เลย กดยอมแพ้ละ แต่บางคนเราตีไปปุ๊บ คีย์การ์ดเราอาจจะหายเองอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ก็เลยไม่ ไม่อยากจะเรียกว่าเป็น god หรือไม่อยากจะเรียกว่าเป็นมีม มันอยู่ที่ว่าจังหวะนั้นเราตีไปอ่ะ เราหรือเขาจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบนะฮะ โอเคฮะ ในส่วนของค่า retreat สอง จี นะฮะ แล้วก็ weakness ในสำหรับธาตุมังกรตอนนี้ยังไม่มี weakness นะคะ ยังไม่มีธาตุแพ้ทาง ดังนั้นก็เลยเป็นศูนย์อยู่ ก็ไม่ชนะใคร แล้วก็ไม่แพ้ใครนะฮะ <laughs> ไม่ชนะใคร แล้วก็ไม่แพ้ใคร แปลกๆนะฮะ โอเคฮะ ทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นรวบรวม Pokémon ธาตุเหล็ก อี เอ็กซ์ แล้วก็ Pokémon ธาตุมังกร อี เอ็กซ์ เข้าด้วยกันในคลิปเดียวนะฮะ เพื่อนๆคิดว่ายังไงฮะ คิดว่าตัวไหนเก่ง ตัวไหนก๊อต หรือว่าตัวไหนมีมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ รบกวนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะฮะ ในคลิปหน้าอาจจะมาพูดถึง Pokémon อี เอ็กซ์ ของธาตุอื่นๆต่อไปไล่ไปจนหมดเลยนะฮะ ก็จะทำให้มันเสร็จทันก่อนที่แพทใหม่จะออกนะฮะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะฮะ โอเคฮะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ